วันจันทร์ฉันคอยอยู่ อังคารก็คอยดู ดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มา เช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่า ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมา สู่วันเก่าๆของเรา
วันที่ฉันเจอเธอ วันที่ได้ใกล้กัน วันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอ วันที่ฉันพูดไป วันที่เธอรับฟัง อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
มกราก็ยาวนาน กุมภาก็เลือนลาง มีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรน พฤษภาก็ทุกข์ทน มิถุนาว่างเปล่า อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึง เธอ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่ อังคารก็คอยดู ดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มา เช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่า ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมา สู่วันเก่าๆของเรา
สิ่งที่ดิฉันนะคะประทับใจตลอดระยะเวลาการทำงานมา สามสิบห้า ปีนะคะ ก็ประทับใจในเรื่องของการเกื้อกูลกันระหว่างผู้บริหารนะคะกับอาจารย์ผู้สอนของหน่วยงานค่ะมุมมองของอาจารย์ผู้สอนเนี่ยคือเราเป็นอยู่ในในในระดับของการผู้สอนเนี่ยเราก็อยากจะให้มหาลัยเนี่ยพัฒนาในด้านวิชาการให้กับนักศึกษา วิชาการในด้านอะไรอะวิชาชีพนะวิชาชีพของทุกหลักสูตรให้ดันให้เข้าเทียบกับมาตรฐานของมหาลัยทั่วไปแล้วก็การสื่อสารมันเป็นสิ่งสำคัญอยากจะให้มหาลัยมุ่งเน้นจริงๆในเรื่องการสื่อสารที่เป็นภาษาสากลให้กับนักศึกษาอย่างจริงจังเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นแต่ละช่วงของ การทำงานของผู้บริหารนะมันก็จะหายหายขาดขาดอะไรเงี้ยอยากจะให้ทำต่อเนื่องซึ่งจะมีมาตรฐานที่ดีกับนักศึกษาที่จบออกไปแล้วเขามี มาตรฐานเท่าเทียมกับมหาลัยอื่นๆค่ะ
ผมถือว่าผมโชคดีเนาะที่มาอยู่ที่นี่แล้วได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่จากผู้บริหารได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานจากน้องๆนะครับตลอดระยะเวลาในการทำงานไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนของผมผมโชคดีตรงนี้ครับผมถือว่าการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อัธยาศัยไมตรีที่ดีของผู้คนรอบข้างในการทำงาน เป็นสิ่งสำคัญและผมก็เชื่อว่าในอนาคต ผู้บริหารรวมถึงบุคลากรของเราเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถก็จะนำพาองค์กรมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จไปเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศได้เราต้องช่วยกันนำพาองค์กรของเราเพื่อการพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่งครับ
ตั้งแต่เข้ามาทำงานใน เทคโนราชมงคลล้านนาของเรานี้รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ทาง ทางมหาลัยคือ สวัสดิการ หรือชีวิตที่ดีขึ้นในครอบครัวและหน้าที่การงานของเรา ขอขอบคุณทาง มหาลัยที่ได้มีเมตตาหรือมี ความรักที่ดีต่อ กับผมมาโดยตลอดและบุคลากรทุกคนก็มีความรักใคร่กันในการพัฒนาของมหาลัย ก็ทางผู้บริหารก็ได้ พัฒนาดีขึ้นมาเรื่อยๆจากอดีตจนถึงปัจจุบันในการพัฒนาทางด้านการศึกษาด้านวิชาการต่างๆครับผม
วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอ รัก
ก็ตั้งแต่ผมทำงานตลอดระยะเวลา สามสิบแปด ปี ก็เป็นเส้นทางเดินที่ มหัศจรรย์แล้วก็น่าประทับใจมากนะครับไม่ว่าผมจะอยู่ในสถานะใดตั้งแต่อาจารย์ผู้สอนหัวหน้าแผนกหัวหน้าสาขา แล้วก็รองผู้อำนวยการ ไล่จนมาถึงผู้อำนวยการแล้วก็จนปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีก็ได้รับความรักแล้วก็ความเมตตาและสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานทุกคนที่ก็เป็นความประทับใจที่ มิรู้ลืมครับ สิ่งที่อยากจะพัฒนาคือการจัดระบบการบริหารจัดการของมหาวิทยาลัยที่ยัง ไม่เข้าที่เข้าทางเช่นระเบียบต่างๆหรือว่า สวัสดิการต่างๆที่ยังไม่เรียบร้อยนะฮะก็ก็อยากจะให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ประทับใจที่สุดก็คือพี่ได้ทำงานในในตำแหน่ง งานที่เราชอบคือการบริการ เพราะพี่เป็นคน ที่ชอบให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำในสิ่งที่ดีๆให้กับบุคคลทั่วไปที่เขาสอบถามข้อมูลเข้ามา เราจะต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องให้เขา ปัญหาหลายๆอย่างมันก็เข้ามาแต่ถ้าเราได้ร่วมใจกันหรือให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันและช่วยกันแก้ปัญหาให้กับมหาวิทยาลัย มันก็จะเป็นผลดีกับ คนทั่วๆไปหรือนักศึกษาที่ไม่เข้าใจอะไรเราก็ให้คำปรึกษาเขาได้
ผมดีใจที่ถ้าสมัยก่อนต้องพูดว่าเด็กอาชีวะเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนเด็กเกรดสองเรามีราชมงคลทำให้ เด็กอาชีวะมีความรู้สึกว่า เขามี หนทางที่จะไปสู่ระดับปริญญาตรีได้โดยที่เป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางช่างจริงๆผมภูมิใจที่อยู่ในราชมงคล ผมเรียนราชมงคลตั้งแต่ปวช ปวส เป็นนักศึกษาของราชมงคลเป็นผลผลิตของราชมงคลผมรู้สึกภูมิใจที่ราชมงคลนึกถึงรากของแผ่นดินหลายครั้งที่เรานำเอาองค์ความรู้ทางวิชาการเชิงช่างลงไปช่วยในชุมชนทำให้ คนของแผ่นดิน มีความรู้สึกว่านี่คือองค์ความรู้ทางวิชาการที่จับต้องได้กินได้และสามารถนำไปใช้ได้จริง อย่างแรกที่ผมคิดว่าอาจจะต้องปรับปรุงพัฒนาก็คือเรื่องของระบบนิเวศสำหรับการจัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่ ครุภัณฑ์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับนักศึกษา ที่เอื้อให้กับการจัดการศึกษาได้มีคุณภาพและก็มีความพร้อม
สิ่งที่หุม ก็คือว่าสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันวิชาชีพที่สอนที่มีเกี่ยวกับการเรียนการสอนงานช่างฝีมือในสมัยที่ที่เริ่มมาเรียนสมัยก่อนนะครับนะฮะทุกแผนกสาขาวิชาเนี่ยสอนเน้นหนักในเรื่องของทักษะ ชำนาญการนะครับในเรื่องของฝีฝีมือ เป็นการฝึกฝนสอนเบื้องต้นหรือว่าเบสิกในเรื่องของงานช่างฝีมือได้ดีมาก location โดยรวมหรือว่าแลนด์มาร์คนะครับนะของมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยติดกับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยแล้วเราจะขึ้นไปตางบนนี่ก็จะเป็นเทือกเขาดอยสุเทพขึ้นไปก็เป็น วัดพระธาตุดอยสุเทพซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่า เพื่อความจุ่มเย็นเพื่อความอุดมสมบูรณ์เป็นสถานศึกษาที่น่าเฮียน ในเรื่องของการพัฒนานะครับนะมันก็มีองค์ประกอบอยู่หลายๆด้านนะครับซึ่งในขณะที่ว่าสามสิบกว่าปีที่ ตั้งแต่เฮียนตั้งแต่มาสอนที่นี่ก็จะรู้ว่าเขาจะต้อง มีอยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็ต้องเฮียนรู้ในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาก็คืออดีตและจะเอาอดีตกับปัจจุบันเนี่ยการศึกษาเนี่ยเชื่อมโยงไปสู่ในอนาคต
อีกนานไหม
ฉันก็ไม่รู้
อีกกี่เดือน
หรือจะอีกปี
กี่หมื่นพัน
ล้านความทรงจำที่มี
ไม่เคย
ไม่คิดถึงเธอ
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำ ที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
พันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึง เธอ